แม่ได้แม่
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้เฮามาเฮ็ดข้าวแดงเนาะพี่น้อง
นี่เอ้ย
เฮาไปซื้อกุ้งกับเช้ากุ้งไปบางยานี่ ซื้อกุ้งซื้อข้าวพี่น้อง มิมี
ยามมาพี่เดตี้เขาอยากนานไหน
สวัสดีค่ะ อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าสุดดุกระสัดงะ
อ่ะสวยจัง สวยจริงๆเอ้ายืนเบิ่งแม่
มาอยู่ห้อง
ยืนเบิ่งแม่ใหญ่แบบอู้อะไรเราว่าเรามาเราหายไปหน่อยดิ
มาอยู่ห้องแอร์ก็ได้ใส่
อืม
ใส่อันน่ะใส่หมวก
อืม อันนั้น
วันนี้เฮาสิก้อยกุ้งเต้นกัน
ใส่ไม่ง่ายเราบอกใส่ไม่ง่ายทำกับเขา
แล้วเอาอันน่ะใส่เด้อหัวถึงไข่ใส่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยหัวถึงไข่บ่ได้ ซื้อประมาณหกสิบบาทอันนี้พอซื้อคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย
เอาไปสอนไปใส่
บัดกุ้งอันนี้ผัดถือบัดกุ้งอันนั้นคือบ่โลหกสิบบาทมันสิแน่กุ้งใหญ่ค่ะ
บอกอ่ะ มัน มันอยากกินกินงานงานของกินใหญ่นะ
ก้อยกินได้กินแซ่บๆโลด มีผักกับผักกับนี่นี่ไปใส่โอ้ข้างหลังกันนะ
ไปส่ง บอกวันอาทิตย์
ผักกระถินเอียงหั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวสิไปผากว่าบอกเลยนะ
วันอาทิตย์ก็พอเบิ่งเงินก่อน
อืม
ถ้าคุณสาวถึงโอน
แต้มสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
แต้มหาเบ้าม่วนเด้อพี่น้องเว้าไทยเว้าม่วนเว้าม่วนคือว่าแต่เพิ่นอยู่แต่น้อยจนใหญ่เนาะ เรียน จังซี้ หล่อพร้อม
สวัสดีครับยังล่ะ
ร้านข่อยหล่อหล่อ
เอาพวกบริษัทสวัสดีครับก่อน
รถเด้อนี่ใส่หดวะ
น้ำตาลบ่จ้า
บ่ใส่เบิดหรอก
ข่อยตำหมักหุ่งมื้อน่ะข่อยยังใส่แต่
มันนัวเลย
แต่กงเรามักเค็มๆเด้อ
อันนี้เป็นนัวนัวไว้ก่อนเนาะ
หัวด้วยกันได้อ
นัวไว้ก่อนค่ะเบิ่ง
แต่กงเรามักเค็มเด้อ
อืม
ที่ใช้แน่ขยันมาคิดขับตาเพิ่น
ออกกระแดงเป็นได้นัวจะกินมันหนาไม่เชื่อจังนะ
เนี่ยมันพาแต่มากรุงเทพไปกินสองเทื่อน่ะ
เอาแซ่บๆเด้อ
อืม
เอาแซ่บๆไม่คั่วเดี๋ยวเขา
บ่ใส่หลายนะบักพริกมันเผ็ดบักพริกกัดก็มี
เนาะ งานการบริษัทเฮ็ดแต่กินให้มันกินนั่นแหละ
มันก็กินให้หมูกินแล้วก็กินเองแล้วก็อ้วนเอง
แต่ก็สิกินอยู่บ่นี่ ก้อยกุ้ง
กินแล้วบ่ได้ยอมแพ้หรอก
อีพ่อบ่กินบ่ได้ก้อยกุ้งแนวเราเราก็กินคือกันนะอย่าใส่เกลือใส่ปลาแดกเอานะ
น้อยหนึง
กับน้ำปลาก็ได้มันจั่งแซ่บ
บักบักถั่วหั่นใส่เด้อ
ทั่วบ่
หั่นใส่แต่ละทีจะได้จ้ะ
แล้วว่าสิเอามากินกับ
อืมก็หั่นใส่แต่ว่ามันแซ่บ
ข่อยย้านนะว่านะ
อืม มันพักแพ้วใส่
เดี๋ยวจ้อยกินนำกันเด้อผักแพรว
อืม
อืม
ผักแพรวมื้อน่ะคือจั่งข่อยซื้อมาอยู่บ่แม่นบ่ ผักแพรวแซ่บเด้อ
บ่บ่มีบ่มี
เอาผักแพรวข้อยก็ซื้อ
บ่มีพระแพทย์จะซื้อมามันน่ะบ่มี
ถ้าบ่ได้ซื้อเหรอ
ใส่ผักแพรวก็แซ่บแล้ว
น้าไปแจ๊กร้านของเขามาเรื่องกินกินอยู่
เอา อันนั้นเด้เอายับไปเอาไปห่มถุงนะถุง
โอ้ยหอมเลยฮักอัน
เย็นตู้เย็นไม่ได้เลือกไหนมันที่ได้
เอาปกแน่เอาปกแน่เออ บัดไปถือพัดลมก็กึดกึดนะฮะ เพราะว่าอันนั้นเด้
อันนี้คือสิบ่เกิดเกิดแล้วเพราะว่า
เลย
เป็นอีหยัง
ต้มผ้าห่มได้อัน
เนี่ยเราบอกกับเจ้า
อ่าขัวบอก
โดย
บัสสิไปซื้ออันนั้นเนี่ยจูดยุก
ซื้อ
ตายโดน
สิเว้าเขาสิให้ข้อย
อืมซอยถั่ว
ให้ไปซื้อแนวจุดนุ่งคักๆ
ซอยซอยแบบถั่วซ้ำกินกับหนังเนี่ยกับปูแค่นี้เป็นปู
กูตอนแรกกูก็ช่วยหน่อยเพราะกูเวลากูเวลาเฮาอันนั้นนะเวลาเฮายุบมันบ่เห็นเห็นกูเลยเห็นซองเห็นหอทง
ไม่น้อยเลย
ซอยผักนะ
ตับซอยพี่น้องกับปุ๋ยน้องแม่
มันยุบเนี่ยได้บ่ได้ถึงเลยตัว
จำปอปอคนมันนี่
โคตรมา
เดี๋ยวค่ะ
บ่พระแล้วว่ะจะไปเที่ยงมาแล้ว
สูตรเพิ่นสูตรเพิ่น
ตัวกินเลยตำตำ โอ้ว่าหาไปเทศ
เอาตอนนั้นสิกินตอนนั้นสิกินผัดผักนี่เลย
อยากหิวข้าวแห้งเลยเด้อ
อืม ใส่เลย
จักข่อยเป็นหยังข่อยหิวข้าวมีแต่ข่อยสั่น กูก็สั่นคือกันจากไอ้หัว
เดี๋ยวก็หวาน
โลกหวาน
เอาแซ่บบ่ได้ว่าจังไดว่ามันนะ
เอาเคฟเสื้อกงน้ำมักเคฟ เพราะฉะนั้น เขามันไก่เอียงเนาะเขามันอยากอันนั้นจักหน่อยบัดเพิ่นป่นเพิ่นจน
เพิ่มด้วยจบ
ขม
ใช่
ความเค็ม
เออบ่บอกว่าบอกสนิท
เพิ่นหิวข้าวแห้งนี่เพิ่นรวบรวบพอ
เออหิวเขาจนสั้นแม่งบอกบ่สนใจน้ำยัง
หวาย
จนอ่าปีก็ยังลืมกินความมาเราหิวข้าวแห้งแล้วสั่น
คอยจนว่าคอยกระปุกปลาแดกแท้ๆคอยยังคือจับนกจนตื่น
เข้มแห้งบ่
เข้มแห้ง
อ่า
ขมยังว่าเค็มจนขม
เข้มแท้เข้มใหม่มา
พอไปบ่บ่หูบ่หูซึกยังหิวเขาสั่นบ่บอกเลย พออิ่มซีอิ่มแน่ฮะขอลืมกินปี
เอาเบิ่งบาดคนบาดนะ
ใส่
อืม
เอา ปูพยานแต่เราใส่พริกได้ปู
อืม
เขาเหนียวเหนียวจับ ปู
มันหอนเนาะอืมได้เหีย
เดี๋ยวนี่เอาพวกเขา
อย่างนี้เลยเออ
แว่งกันที่คนละทง
เออนะคนละถุง
แบ่งให้
กระเจนนิ้วเอามาให้นั่นเลยค่ะ
นิ้วนิ้วกระเจนิ้วกระเจนิ้ว เทสูเต็งเทสูเต็ง
อืมซิมก่อนมันนะ
แต่พักกันที่
พ่อจะว่ากินบ่
ก็ซิมน้อยหนึ่งนะแล้วก็สิปรุงอีกจังใส่ผักเออ
เอาอีโป เป็นจังไง
เก็บ
ปูผักแกะบ่
มาพอนั่น
นั่นแหละ
จานนะก็บอกยังสิใส่ผัก
แค่เป็นนัวอีกเขาวะ มันบ่นัว ประหยัด
ใส่อีกเป็นนัว เอาตามเจ้าดูนะจะมาตามคน ข่อยกินได้เบิดบ่แซ่บข้อยก็กินของข่อยมัก
อืมบ่บอก
มักเบิดข่อย
เข้ากันนะ
อืมใส่ มันเต็มบ่วงบ่ดูว่ามันใส่นี่ค่ะ
เกือบเต็ม
ใส่อีกอืม
อืมตายหายดิ
เออ
ความนัวบ่ใส่บ่อัน
หยัง
ปลาแดก
อ่าใจกระยาแล้วมันอยากสีสมๆเด้
เดี๋ยวมักนัวเราบ่ได้มักสมเด้อ
สมแน่เลยบ่ ถ้ามาขอสมแล้วมันสิดับตายแล้ว
อืมเบ็ดใช่บ่
เอาอย่าให้บ้องเตี้ยตำตำยังไปสู่บ่ใส่บ่ใส่บักขาวบ่ใส่เนาะบ่ขาวบ่เน่าบ่ใส่มันสิว่าจังได
หิวนุ่มมาจาก
จะมันโซมอยู่ตู้
หิวเหนียวก็จะมันกินอยู่
จะมันเก่ง
อยากให้คนดู
ต้องการความสนใจ
ก็
ไม่คนหยอกมันเนาะ
เผ็ดจังเข้มจะได้เอ้า
ถ้าโดดกินมันคือการให้สองขวบขวดนี่
ถูกก็ได้หนึ่งอันนี้
เขาเขาก็เอามาเต็มที่ก็ว่าพวก
สัตว์ลายนี่ของดูนบ้านเฮาดีเนาะบ่
มันหาแนวตักแบบแนวคนบ่มีก็เริ่มสอน
ตาแล้วคุณจักแต่เห็นหนังเขาก็โดนที่โดดบางที่ก็ได้คือกัน เวลาบอกให้
จองคนมันจะเห็ดกระแดดกระแดดอยู่ครับ
ก็แล้ว
ไปหันสอนอยู่บ้านเขายังมาให้ไปสอนอยู่เพื่อน
ยะเนาะ
ก็ได้กินเลยอยากน้ำหมูเป็นอยู่บ้านมีที่ยังกระบอก
ใช้ปลาแดกอีก
หายังกระโบมาน ถ้าได้ไปหาเฮ็ดมันเหลือที่
น้ำปลามีบ่เออจ่อย
น้ำปลาก็อยู่หั่นนี่ว่าเอออยู่ดอก
มันไปอยู่เนาะ
เออ
แดกเอาบ่
น้ำปลากับนัวแล้ว
เอาที่
อยู่ดอกค่ะ
เอาใช้ปลาแดกก็ได้
มัน
น้ำหมักปลาแดก พ่อพ่อพ่อไอ้เจ้ากงเราไปใส่เอาเองนะคันเราบ่พอ เอาใส่มาจังไรซะ
นี่ มีเรื่อง ซื้อมาเป็นแพ็คเอาไปเลย
น้องซื้อเป็นแพ็คมาด้วยมือ
ซื้ออีหยัง
ไปแล้วน้ำ
เอ๊ะอยู่หันไปบอกเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันเบิดเลย
รับเอาดอกนี้นะ
มันกระเดกคือบ้าน
ตักตัก
แบ่งกันบ่
เธอจะบอกคือได้นี่
เบิ่ง
แบ่งหนูด้วยพักมีซีชอบ
ประกาศข่าวนี่กินกับมันแซ่บเนาะ
ระบบนี่ก็ไปเอาปลาแดกปลาหน้ำปลามาใส่ที่บ่
เอาน้ำปลาบ่
เอออยู่นอกทางเขา
เข้มแล้วเออจ่อย
ไปอีกหน่อยไปไป
น้ำปลาอีก
โอเค ก็อยากขาวแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย ตักให้เจ้ากงตี้สิตักใส่ถ้วยเฮาจังนะ
เดี๋ยวเราจะกินไทยกินน้ำอยู่นี่บ่จะไปแต่เอาเมื่อนะ
บ่เอาเมื่อโลดยันหน้าผากไอ้บอกไอ้บุก
เอาไปขาเขา
นี่ทุ่งยางเห็นบ่
หิวแห้งใส่ จะจะหิวแห้ง
บ่แห้งดอกธรรมดา แต่ย่อได้บ่ให้เรามาเอาบ่
บ่
เออบ่ได้โทษไอ้เหี่ยว
บ่ ไม่เดียวมาเอามัน
โอ้ยบักได้เลยนะ
เอามันไปให้น้อยหนึ่งเราเอาเขาให้น้อยหนึ่ง
เอ้ยอยู่พวกมันขยันอยู่สักกับมันเก่าตอน ตอนป้า มันมาไปเลย
อืมพวกมันกินอิ่มกันแล้วพ่อบ่เนี่ยแบ่งเอาอีกบ่
พอแล้วหลายบ่นะ เขาก็บ่งกินหลายก็แบ่งให้พุ่งขัวให้เราอีก แบ่งให้
กินดีกว่า แต่ยังไม่อยากกินอยู่กับตัวบ้าน
พ่อบ่เนี่ย ตัวได้ได้จะได้เนาะเอาตักเอาอีกบ่พ่อบ่บ่
พ่อ พ่อบ่เดือนพ่อ พ่อบ่คันบ่พ่อก็ตั้งเอาอีก
เพราะว่าว่าผู้เดียวกัน
ขอยผู้เดียวบ่มันขอยผู้เดียวพ่อ
แม่มึงอะไร
อันนี้แม่กินน้ำกับพ่ออยู่ แล้วกินให้ได้โดด
แต่กินได้อีกแล้วบ่มีหมูกินนะ กินเด้อกินเด้อบัดนี้บ่ได้ไปหา
พักกันจองขอได้ด้วยค่ะ
อืมทุกกระโดดมา
ๆยกมาล้างเองเด้อ คนละ
ล่างมันเป็นยังจ้ะ
คนละอันเนาะ
โอ้ยล่างแล้วก็มี
เจ้าอยู่ผิวนี่
บ่เออบ่บ่ออกมาออกมาบ่ปิดใจสิ
มันเงากระเลือกกินในพักอันนี้มาว่า มีขยะตัวเอาไปกิน
ตาตัวใส่กุ้งเตะจ้ะ
เออบีบไปอยู่ข้างๆนะเตียงก็มีใส่กุ้ง
อืมคือว่าใส่พักใส่ร่วมกันได้เลย อันนี้ถ้าเหลือเอาให้ร้านดอกมา
นะก็บ่มักอ่ะ
มากอยู่บ่ปานใดแต่ว่าบ่งมันสิหายเขาว่ามันใส่
พักยังคือบ่เอาตู้ซื้อมา
ออกออกพักกะซี
บ่อะไรไปดี
ถ้ากระเทียมพวกเขาชอบมากินได้ค่ะว่าจนเบิด
ขอยยุบเอายุบเอา
คนเดียว
เอออืมพ่อพักกันจองมันก็พักกันโรยเราเป็น
เอา
นี่อีแม่เราปลูกไว้ได้พัก
กระดังน้ำมาก่อนเนาะ
เออ
พักยังก็ได้
เพราะว่ากกดอกไม้อีไทยเรามากิน
บ่
กินก็ของเราก่อน
อืมพอแล้วค่ะ
ใช่พวกจะซื้อซื้อกระโดด
พ่อมันมีกระโดนไหมเขาว่ามันคือกระโดนก็ไปแล้วแต่เมื่อเขา
เอาตังค์กระโดด
พ่ออยู่
ไปเมื่อแต้มดูกินข้าว
ย่างผักกาดคืนโอ้ย
แต่มันกินไปได้น้อยหนึ่งอยู่นี่
โอ้ยเรามีแดงเขาหมักบุ้งโรยตรงเขาเรียกว่ามันโรยตรงซะ
แต่กล้วยยังอ้วนไม่กินผักก็ได้
ขอจะได้
เด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินข้าวกินข้าวหิวแห้งเลย
มากินแต่ผักบอ้วนกล้วยเด้อวันนี้
เนี่ยอ้วนเนาะ
สางให้กินแต่ผลไม้สาง
ว่า ประมาณสองร้อยอยู่กรุงเทพก็สองร้อยก็พอซื้อแล้วฉัน
อืม
มาที่เขา บ้านน่ะ บ้านปัญญาใส่เต็มถุงคือโบกลงแขน
หยาดหยาดน้ำติ่งหยาดใช่ไหม
บ่แล้วก็ยกให้เขากินให้ได้แต่ลง
โอ้หนึ่งแต่บางอย่างนี่ตรงนึง แม่นิวไปอาบน้ำลูกกินไปอาบน้ำไป
เป็นเหือเขา
ไปพวกมันกินเสียเรื่อยๆหมด
แม่คือว่าถ้าเรากินแล้วก็
ได้ไหม
เอ่อระว่าเมื่อถ้าเรากินแล้วก็กินตัวนี้
มาตีเลยเราบ่กินหมอ
มาจับที่จะข้ามใช้แต่ถั่วเจียวไปถิ่มแล้วบ่นะ
งั้นมันนั่งสุด
ไป อ้าวเอ้าโมเมนเจียวร้อยปีตัวนี้
มา
ถิ่มใส่เจียวธรรมดาเออนี่เอา อืมอืม
มายังมาเอื้อนเลย
ต้มปลาเด้ บ๊อบต้มปลาเด้
อืมไม่อยาก
ไม่ได้พี่น้องเลย
ท้องแบบไม่ได้เห็นกินเขา
อืมมีหมูกินมันอยาก
ยังแซ่บ
อืม
มันคือยังคงอยาก
อยู่ผู้เดียวแค่นี้ ก็จะพวกเจ้ามาอันนี้
น้ำมาพี่
บ่สบ
น้ำมันบางกองกับแบบ
ถ้าโกงเพิ่นอยากว่าให้คอยว่าแต่อืมด้านดีใจได้เออดีใจกินอ้วนปานนี้บ่เฮ้ย ก็พวกนี้เจ้ามามันได้คนกินรสแซ่บ
เอาก็อ้วนแห้งนะตะ
ไปเลย กระดาษเช็ดชู่เอาไปพุ่น
ตาข่อยมันจะตูบเลยเนาะ
อย่าวนนอนนะไปอาบน้ำเจ้า
ฮะ
มึงอ้วน
ข่อยอ้วนตาข่อยมันจะตูบเลยเนาะ
หนามึงจะบรู้เรื่องมากแบบ
อ้วนจนสิกินไปจ้ะ
อืม
โดดตกเนี่ย
อืมอาหารใจห้างมึงอ้วน
อืมอ้วนบ่สูงเนาะเดี๋ยวอ้วนต่ำกินไปนะคะ
หัดอ้วนพนางามหัดจ้อยพนาบ่งาม มาบอก
ถูกปลายังไงบอกตอนนึงหน่อยแบบ
บ่ กิน บ่อยากนะ ต้มปลา
แซ่บแล้วก่อน กินชุบอะไรต้มปลา
แม่
เนาะ
กินสมุนไพร
ต้มปลากินชุบอะไร
แต่ว่าคันอ้อมเนี่ยบ่มักความซื่น
อ้อมกินได้ครับเดียว สองขับ
ต้มปิ้งป่น
ทอดก็กินชุบอะไร
ทอดบ่มัก
จังสิได้พี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อ หาแนวกินบ่
อืมหาแต่แนวกิน แล้วกิน
มันอยู่ได้คนมันก็หาทางกินกันยังตกแซ่บ
อืม หาแต่แนวกิน ยังไม่เมื่อเขามันไกลขึ้นมากินนะ
เจ้าใช้เขาจริง
อืม
ๆบ่แม่นข่อยย้านมันเบิดได้มันจังแซ่บ
มา เหมือนมันเช้าขาวอย่างมันอ้วน
รถมาอะไรบ่สองทิศ
อืมสองเทื่อละ
ขนาดสองทิศยังทำเนี่ยพยายามอยู่เป็นเดือนเท่านั้นนะ
อืม แบบกิ่งมากเลยเหรอใช่
ตลาดไทยคงกินได้เด้อพี่น้อง
อืม
มันไก่ตลาดมันยังยังก็มีเบิด
อืมมันอ้วนเมื่ออะไร อ้วนเมื่อแบบกิ่งแบบแปลง
เนื้อหมูแพ้ไม่ยอม
นี่ทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาแต่งกินเองมาซะซะ
เขาซื้อมันก็บ่แพงปานใด
อืม คือกับบุแพงปานใด
ของบางอย่างมันก็ถูกละ
อืม
แถวกรุงเทพมันยังก็แพงมันก็หายากมองซื้อก็ไกล
อืม
อ่ะอันนี้โอ้ตลาดนี้ยังก็อยู่อ้อมๆนะ ซื้อกับบุได้แพงแพงนะ
หรือว่ากุ้งเต้นมันค้างแต่ยามแลงก็บ่มายามเช้าเลยนะ
มาตลาดนัดทั้งอย่าง
บ่นะตลาด วันเฮาไปอันนั้น บ้านเขาเจ้าเขาก็ได้เฮ็ดเนาะ
ป้าเว้ย บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นกุ้งสับเห็นแต่โต
ปีนี้เฮ็ดปวกอะไร
เดี๋ยว โตอีเมลเดี๋ยวเห็น เห็นแต่เครื่องโต
เห็นเห็นเขาเห็ดเห็ดกินหั่นนะเป็นตาอยากแกงแกงอันนั้นหน่อไม้สิเห็ด
เออ
ไปไหน
ปวก
แต่ว่าเห็นแต่เครื่องโต
จะมาอย่างเมื่อไว้ไปหาเฮ็ดปวกเอาไว้
มึงเมื่อไว้อย่างท่าน เมื่อสัตว์แล้วท่าน
ว่าเจ้าออกคือกัน
เบิดรอบนี้กับพุ่นได้รอบน้ำท่วมพุ่นได้รอบนี้เถินดำหน้าแล้ว
อืมเบิดหัวนี่ก็แล้วเลย
เออ มันเป็นหงวดเป็นหงวดนะ
หัวดำหน้าแล้วบัด
หัวดำหน้าแล้ว
แก แกตัวแม่
เลือกเอาที่บ่ผัก
เบิดแล้วบ่แม่
เบิดแล้วเลือกมาเบิด
แล้วก็เศษก็เบิดแล้วเนาะ
อืมกินกับตำบักขนาดตำกระปุก
จอยชุดนะกินข้าว
มา